นะครับตอนนี้กำลังทำน้ำมัน ดังไฟได้นั่นว่าแล้วเป็นได พลังงานเช่นกันเด้นี่
เดี๋ยวอันนี้ไปเติมรถก็ได้นี่กันดี
อืมโอ้ใสอีหลีว่ะรายการ มาครับมาซิมมาที่นี่ใหม่ๆมันห่อนเลยเลยครับนี่ โอ้ยบ่แพ้แบบแคบหมูแซ่บๆเลยเด้นี่ อื้อหือ กรอบมาก เออผัดกะเพราเลยครับเนี่ยยังแซ่บเลย
ก็ยิงเราบอกอยู่วัดซะอ้นกับไปเฮือนงานเขา
อ่ะกินให้ดูนะครับ
เอาลูกก็เนี่ยเขาเลยว่าอยากตั้งตัวทั้งนอกยังมาเอาตัวไปตั้งอีก
หนาวกำลังคุยงานอยู่ตั้งไหน
หน้ามืดไปป่ะอ๋อ
เงี้ยต้องรายงานยิบเลย
ต้องรีบไปเลย
<laughs> ว่าเป็นหัวหนาวแมนต้นพูนหัวหนาอยู่คุณครับผม
<laughs>
<laughs> นี่หัวหนาวคนหนึ่งกำลังอร่อยกับแคบหมูเลยพร้อมหรอวะ ผมจะลุยกันมานานแล้วนะครับคุณนายยิบเป็นมีเมนูตามฤดูกาล
อยู่สารคาม
สารคามเลยนะครับผม สารคามอำเภอไหน
อำเภอเมียง
อำเภอเมียงเลยนะ แต่เฮ็ดกับขอแซ่บเลยผมแต่เพิ่นสิแบบ
เห็ดเผิ่งเห็ดตับเต่า
ใส่แปลกกว่าเฮาอีก รอเบิ่งเอ๊ะตึกกับแกงง่ายๆเลยตอนนี้มีหยังแหน่
อืม ใส่ปลาแดก
ครับ
ใส่เกลือแม่น
ตำบักพริก ผงชูรสใส่หรอบ่
อืม ใส่แล้ว
น้ำปลาใส่หรอบ่
ใส่แล้วขาดบ่ได้
เนี่ยผมมาถามผมบอก ปลาแดกใส่หลายกว่าหมู่
อืม
อีหลี เห็ดนี่เขาเอิ้นเห็ดหยังเนี่ย
เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งทามอยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิ่ง
อืมแต่ภาคกลางเขาเอิ้นเห็ด
บ้านเรา เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่า
นี่ครับแม่น ขึ้นอยู่ริมเท้ายานางครับ
แม่น <laughs>
แต่มันที่แบบ แข็งครับผมถ้าให้แซ่บเห็ดอีสานเห็ดเผิงอีสานอีหลีนี่มันสินุ่มกว่านี้ครับแต่ว่ารสชาติได้
มันแหนมปุ๊บ
เออใช่คือกันครับผมเห็ดเผิงคือกันตระกูลเดียวกัน
มันเดือดจักหน่อย
ส่วนมากเขาเจ้าสิผัดก็แซ่บคือกันครับสุดยอดคือกัน
แม่นบ่
แม่น มาคุณนายทางสารคาม มาเจอกับสูตรไอเอิ้นทอดกรอบที่สุดในโลก เปลืองน้ำมันนี่ก็ทาก็ได้ครับผม ลงไปแล้วครับผม คนรักกับแกล้มกูหมักมึงทอดครับผมใครสนใจกับพิมพ์เข้าไปเลยไปหมักกับแกล้มแบบง่ายๆซื้อมาแล้วเขาก็ ทอดอย่างเดียวครับ ไม่ต้องปรุงไม่ต้องหมักอย่างเลย หาแต่แซ่บรวดรับรองประทับใจว่ามันอยู่ในร้านครับหาพวก น้ำจิ้มแซ่บๆไว้รอรวด
น้ำมันต้อง ต้องได้ที่ผมในน้ำมัน
ฝีมืออยู่ แต่น้ำจิ้มเขาต้องแบบร้านเราต้องเป็นแบบซอสพริกแรงๆมาซอสพริกพี่ปูไปนะครับ แต่หันบ้านๆเขานี่เดี๋ยวสิมีกินกับส้มตำบางทีก็เทน้ำมันทิ่มมันร้อนเด้อนี่
โอ้
<laughs> เสียบไปเบิดเลยอยู่นี่ <laughs>
แม่นเมาให้มันจังได๋บ่ได้นี่พ่อครัว
โชว์น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะมากกันเด้นั่นเอาลาดไฟลุกให้กันนะ เออ โอ้โหย เป็นยังไงล่ะแกงเฮ็ดอายเลยเหรอ <laughs>
เฮ็ดเป็นหวัด
เออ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 ลามลาม
อย่าว่าได้ใหม่ อันนี้ดีแล้วทีนี้ เช็คเรื่อยๆเอาเหลืองๆ
เปียกเบิดของครัวกู ใส่ไปตู
ไปตู้อย่างเดียวครับสุดท้ายโอ้น้ำจะสดอีหลีครับผม
ยำปุ๊บปุ๊บ
ฝีมือเด้อนี่น้ำพอดีเลยในหม้อนี่
แซ่บ
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บ
พอไปทางสารคามนี่เทียนึงเขาเจ้าแบบเขาเอิ้นต้มส้มเห็ดแต่เห็ดอันนี้แหละเห็ดสุกินมื้อนั้น มันเกิดสารคามดูตัวนี้เห็ดอันนี้
มันหลาย
<laughs> แซ่บอีหลีเด้ก็คือจังแกงส้มเฮานี่ล่ะแกงเห็ดธรรมดาล่ะเขาเอิ้นต้มส้มซื่อๆ เพราะแกงเห็ดบ้านเฮานี่ใส่ส้มอยู่แล้วครับ
อันนี้ว่าต้องใส่หยังเพราะว่ามันสูงอยู่แล้วนี่ค่ะ
แม่นครับ เดี๋ยวสิเรียนวิทยาศาสตร์อีกแล้วเอาก็นะ
เห็นยัง
เอิ้นเอ้ยเดี๋ยวบอกหน้านี้จากนี้เด้อ
มันเปื้อน
<laughs> ใหม่ไปทางบุญแล้วนั่น
ลมมันมาผีได้เอ็น
เออ น้ำมันหลายแห่งของเล่นเลยแหล้วนั่น
อย่าเอิ้น
นั่นเอาเลย
เล่งไป
<laughs>
โชคดีเด้อ ล่ะฟ้าวไปกินพาเงินพาคำ
โอ้นิ้วงาม มาครับโหมันห่อนเลยด้วยครับนี่ เดี๋ยวชิมแบบยังไม่ใส่อะไร อืมตอบได้พูดดีเลย <laughs> อันนี้แนะนำ งาน
สุดยอด
เดี๋ยวลองเบิ้งนี่ครับพามีบักทั่วแบบ ลองเบิ้งครับตอนน้ำจิ้มที่เป็นไง อืมขอจะทอด แซ่บมากเลย จานที่เด็ดเดี๋ยวเราชิมกันครับ นี่ครับพอออกมาแล้วแบบเหลืองๆแบบ เนี่ยครับเด็ดเลย แจงจานให้ด้วยแต่โอ้โหอันนี้ซอสยังได้กันนี่
สูตรคิดได้มั้ยนี่
อันนี้แซ่บมากครับบอกเลย อาจจะเป็นซอสพริกผสมกับพวก
เติมแต่น้ำตาลกับพริกอีก
อืม แซ่บมากสุดยอด กุดกุดเบื้องเอ็นก็ได้ครับผม มาหุงกรอบๆฝานใหม่ๆฝานงามตัวนี้เนี่ยโอ้โหเป็นแม่ค้าได้เลยเลยครับนี่
อืม ใส่มันนี่เลยนะเฮา
สัมพอคุ้มแถวนี้ได้ตัวนี้คนมาด่าแล้วครับนี่ พริกลงไปเสียงหุงนิดหน่อย นี่ครับสูตร สูตรแต่ปูแต่ปูเลยรุ่นนี้ จากสีกปลาแดกน้ำมึงเล่น เอาปุกปลาแดกมาด้วยนะครับวันนี้ แต่ปุกปลาแดกอยู่กู่ไพ่นะครับวันนี้แต่ปลาแดกแม่ก็เอามาอยู่ อันไหนแซ่บกว่ากัน <laughs> เดี๋ยวรอซิม เอิ้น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  เบิดแล้วฟาร์มเบิดแล้ว หยอกหยอกน้องเขาครับ
เป็นภูเขา
ระวังนี่เขาก็ซิมแซ่บอีหลีนะซอสอันนี้ยังครับนี่
ซอสพริก
ซอสพริกยี่ห้อ
โลซา
โรซาครับผม
หนาโคกถึงเด้อ
เออเขาปาดสามเทียงสีดีเลย
อืม
ที่แดกเครื่องนิดหน่อยแล้วก็นี่ยังสีเลย
หนึ่งสอง
ถ้าหน่วยใหญ่ก็จัง ขาดบ่ได้ดีครับขาดบักเขือเทศนัวๆนี่
เอาไว้พี่
แต่ซุมื้อนี้ทุกคนนี่พัฒนาปลาแดกแล้วครับผมทุกหม่องแซ่บเบิด
อืม หอม
ทีเด็ด เบิดเลย นี่นี่นี่ หยอกก็ซื้อ โอ้ทางสิรู้ครับเฮ็ดกับข้าวเก่งแล้วก็โดนพร้อม แต่คนเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆนี่สิมักใส่ผงชูรสหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆครับเชื่อผมผมแต่ก่อนผมก็บ่ใส่หลายขนาดนี้เด้คนท้วงแบบ น่ากลัว แต่ไปมากๆอะ ใส่หลายกว่าที่เขาเจ้าเตือนอีก แต่ทุกมื้อนี้ช่องอื่นเขาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดครับแบบหลายกว่าผมใส่อีกก็เลยบ่มีคนเว้าให้เลย
อ่ะ
ปาดปลาแดกแซ่บเด้อนี่
หาสอนก่อน
ปลาแดกบ้านใดครับนี่
อืมปลาแดกสามหมอ
หมอ เจอปลาแดกเด็ดตึงนัวๆว่าที่นี่
ใส่เบิดเลยเฮา
โอ้ย
เข้มบ่ว่า
สีกันสนั่นมือครับผม นี่ประกวดบ่ล่ะมื้อนี้
อืมมีมีมี
<laughs> โอ้มันตำเครื่องก่อนมันสิเป็นฝีมือแล้วนี่
อืม
แต่ก็ตอนปลาแดกได้หลายโหบั่นตำแจ่วแหมสุดยอดอีหลีครับผม ปลาแดกผมเอามาสามสี่โตนี่ครับเนี่ย แต่ยอมรับเพิ่นมักอีหลีครับ กินตำบักหุ่งนำกันแบบ มีความสุขโลด พอดีเลยเฮ็ดจั่งซี้นี่ป๊าด สูตรเก่าอีหลีครับจั่งซี้สมัยใหม่นี่สิน้ำหลายจงลงจงแลงครับผมเออแต่อันนี้ตำให้เส้นเขาเข้าเครื่องเลยนี่ แซ่บอีหลีสูตรนี้มักสูตรนี้ล่ะ
หอม
แม่น นี่ครับจะเฮ็ดสูตรนี้เป็นอยู่แต่ว่าเป็นคนที่มักหยังใส่หยังหลายเกินแล้วเรากะมันยากว่าทีนี้
หอมปลาแดก
อันนี้ลาบหมูครับ
โอ้โฮสุดยอดเลย
แต่ว่านี่ขัวขัวกระเทียมใส่นี่ปลา
ลาบหมูหยังคือจั่งบ่สุกครับถ้าว่าลาบมันต้องสุกเด้ทางบ้านเรา
อันอันอันก้อยหมูครับก้อย
ก้อยหั้นเอิ้น <laughs> หยอกหยอกครับผม
ก้อยดิบครับ ก้อยดิบ
มาครับอาทิตย์นี้
สอนเขาแบบนี้
ซิมกัน พร้อมเนี่ยจะลุยกันหรือยัง
มีสอนพริกแกง
มาครับมื้อนี้เราสิแบบลองเมนูนี่ครับส้มตำ คุณนายเพิ่น มาตั้งเลยตั้งกล้องเลย
จำไม่รู้ว่า
เป็นไดเป็นได ออร่าดีกว่าหมู่บ่ในจานในวงนี่ เป็นไดครับผมแซ่บอยู่ครับตัวนี้แซ่บมาก
เดี๋ยวน่าจะแกงเห็ด
กรอบอยู่ครับ
ผมบอกเลย
กรอบดี
แล้วก็รสชาติเขาต้องปรุงเพิ่มเลยครับเขาปรุงมาเลยนะครับนี่ ดีมากครับ ฟังครับพี่นี่ กลางวงเลยเป็นแบบเมนูแรกเลยนะครับนี่สุดยอดเลย เอาแบบจิ้มแบบ original อืม
ไม่เถ่าแล้วหอกับของยังไห้วงกัน
อืม
พอดีเลย
ใช่ละ
ซุปเปอร์เกียร์กับกับ
เนาะผมว่านี่เขาซุปเขือไปที่
กับก้อย
บอกไม่เถ่าหอกับของแล้วบุกป้างงานขึ้น
นี่ครับ
กับแป้งให้
ซุปเขือ อืมเอาเลยเพื่อเห็นมากินเลยครับจัดเลย
มันไหลนะว่าจะกินก่อน
ตั้งหลักเลย
เดี๋ยววะ
มันไม่ได้กินอยู่วัด
ไอ้เถิงบ้าครับเนี่ยเห็นมาล้อเนี่ยไอ้ก้อยหมูนะครับนี่จะล่องหมูเลยนี่หมูเนื้อมันนี่ตัวนี้
นอนตัวหนึ่งก่อนเนี่ย งาน
อ้อมหอยเด้ออ้อมหอยเด้
ตั้งใจว่าจะล่องเนี่ยนี่
จูบจูบได้อยู่ปะ
อ
มาส้นๆครับ
ให้จูบให้ปะ
แซ่บเด้อนะ
บ้าละ
ใกล้ๆบ่
เสียเสีย
อืม
แล้วเจ้าคือตำมุนเนี่ย
อืม
ที่ธนาคารมีอยู่บนนี่
ตัว
แต่บ่บ่หัดบ่หยังเลยครับดี
จุดกระสิน ไปพักคุณเลือด
นุ่มอืม จัดการดีครับ
ซุปเปอร์เกียร์เลยครับ
หอย หอยหยังหอยสุธิรักบ่
เอ้ยคำเขาเอ้ ย
อื
สามคำยิ้ม
ม
เกี่ยวหอยเขาเดินว่าเกี่ยวหอยสุธิรัก
อืม
จะเริ่มติดใจแกงหอยหรอฝีมือเลย สูตรสมเด็จบ่คนนั้น
จะพริกแกงหมู
บ่เกี่ยวหอยน่ะคือคันเจ้าปรุงคันเจ้าปรุงมาให้แล้วเอาแค่เอามาเวฟเอา
อืม บ่เป็นเละๆครับผมบ่เป็นเละๆบ่เป็นแบบ
อันนี้ก่อน
นะ
ไม่ใช่บัตรเหรอ
เอาแค่เอาเอามาเวฟเอา
โอ้ยอันนี้ถั่ว
จิ้มนะ
ถั่วญี่ปุ่นทอด
โอ้
ต้องคำมุมคำเดียวได้แซ่บ
นี่ครับที่เด็ด จิ้มนี่แล้วครับจิ้มนี่ก่อน
อันอัน
นั่นละ นี่เป็นคือจังเฟรนช์ฟรายนี่ครับ แม่นบ่
กรอบมัน
อีหลี มาครับที่นี่ที่เด็ดจากแนะนำเมนูนี่ครับผม ครับตำหุ่ง
สูตรที่ได้มื้อนี้เนาะมีหยังก็จอดลงไปน้ำมันมันเหลือ
พอสะพานนี่แซ่บเลย
ครับเป็นไงตัวครับตำหุ่ง
โห
มันจะได้รสชาติหวานมันของตัวเด้
ครับมากเลย
บักกัน มามุย
พอเลยก่อนนะ
มามุยหยังก็มามามุยอินเดีย
ครับ
แบบ แบบทั่วแปบบ่
ตัวขอแกงเฮ็ดนี่กุดๆดี
มาลองมาลองแกงเห็ดแมน
ไอ้ของเราอย่างไง
เฮ้ยให้แดงให้เพิ่ม
เห็ดอันเห็ดเผิงตับควาย
ข้าม
เนาะนี่เนาะเฮ็ดกับกล้วย
อืมแซ่บเลย ไปร้าน
เฮ็ดถึงกล้วย
กับกล้วย
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับ ไปการ
หยับพุดพุด
ครับ
ไม่ปล่อยมา
อันนี้กากหมูเด็ดที่แรก นี่ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งตอนประแดกนะครับสองสุดท้ายเราจะถ่ายเบิ้งผู้ใดสิ่งแน่เดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งหมดทุกคนเลย แต่ประแดกเป็นสามตอนหมดเลยครับผมแบบจัดใจ มีแต่แป้งแต่อันนี้มีแต่เอ็นเลยครับเขาจะเอาใส่แบบแป้งหน่อยมากเลย แล้วเขามีอัน ซอสแบบ พริกพิเศษ
เก็บน้ำหน่อยเด้อ
อืมเพลิน ผมบอกให้หยุดไปอยู่
ให้ผม อันนี้ให้บ่เดี๋ยวผมอ่านสคริปต์ก่อนแป๊บนึงเขียนให้บ้างไหมก็มาเนี้ย แต่เรามันจางเลยไหมสคริปต์ไหม มืดจางหมดแล้ว
กินเครื่องเกาหลีกันนะที่นี่
น้องวัดบ้าง
เอาละ
อืม
ไปของพี่เลย
กรุบกรุบ กับข้าวเหนียวเลย นะครับเดี๋ยวพยายามต้องแบบนี้ครับ
หวานตะปับตุตับอยู่
นี่ครับคำใหญ่เลย
ไก่ตัวมันตุกมันอย่างกัน
แบบนี้ หนาแซ่บมาก มาผมนี่ครับที่เด็ดเลย งวยลงไปเลยครับผม
จังมาเลย
ตัวรอด
อืม
เอ้ยเจอที่เด็ดแล้วที่นี่ครับผม
ตัวมาโตเลย
โมมเลย
หัวยาวออกเด้อหัว
บ่พันจี
อย่าไปกินอย่าไปกินอืมเออ
อืม
บ่แซ่บ มาโตเลย
หวาน
เฮ้ยนั่นละ
เจอที่เด็ดแล้วที่นี่อืม
หน่อยจะพวก
ไอ้ดวง
อืม
เห็นไหนแซ่บบ่ครับปลาแดกแซ่บบ่
โอ้นัว
นั่นเห็นไหน
นี่นี่นี่ตัวนี้เอาโตเลย
ไปละอย่างเนาะ
เยอะเลยนี่มาเลยมาเด้อเอาที่หนึ่งเลยหลายอยู่ครับหลายอยู่
อ้าวมาอุ่น
นัว
หลายตัวอยู่มื้อนี้เดี๋ยวลอง
การเยอะ
ถึงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจังไง
เบิดก่อนหมู่เลยนี่
นี่ก็ยังไม่บอกกัน
เกี๊ยวแท้
ครับแซ่บเลยนี่ผมบอกเลยนี่
บ่มีเกี๊ยวมีกิน
นี่ตำหุ้งเลยนะ
เสียงไปดูดตูดตูดตูด
บ้านเผลอบางหันเนี่ยมันละกับมากวน
อ๋อเศร้าลูกแล้วตาแซ่บเลยครับมื้อนี้ กินหลายกว่านี้ได้เอาเปียกไว้หม้องอื่นนะเสือเดี๋ยวดูให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งว่ามันมันแตกต่างจากหอยบานเฮาจักหน่อยครับผม ถ้าแม่แกงมันสิแบบเขาเบียร์นี่อันน้ำจุกสิเลยครับ แต่นี่แบบสะอาดดีมากเลยแล้วก็หอมของอีเลือดล้วนๆเลย
ก็ต้องลืมเขาเปียก
ยังบ่ได้ ฉันดูดบ่เฮงในไว้สอง ดูดก้นบ่
ดูก่อน
ดูดก้นนะ
ผมบอกดี
บอสดูดบอสดูดก้นมูแม่น้ำแล้วห่างเลย
อืมถอยเข้าไปแล้ว
ดูดก้น
ถอยเข้าไปแล้ว
หัวมัน
อืมออกก็ดีครับผม อืมไง ตอนผมค้นตอนท้ายผมนึกว่ามัน มนใหญ่ครับแต่ว่าเวลามันออกไปแล้วมันแสบมากเลยแล้วก็น้ำแบบ ใสๆครับผมไม่ขบเบื่อแต่ว่า ลึกขึ้นครับผมแสบ ผ่านได้เลยครับผมเหนียวสิจำน้ำได้ไหมครับฝีมืออีหลี โอ้โหคนแข็งซุปเปอร์เขือบ้าน มันจานปะ
น้องสั่ง
ของสั่ง
แสดงว่ามักเกิดด้วยสุบเกลือ
มาทางนี้สุดยอด
ผม
อันนั้นข้าวเผาครับทางนั้นพักลวก
กินสุบเกลือแก้ม
ครับพักลวกกันไปเมื่อกี้นี้
ข้าลวกครับแต่บะฮุง
ขักกันเลย
ครับ
สีกันนะคนต่ำ
กระเทียมไหม
สีโซนะ
ทอดกระเทียมก็บ่นทอดมันใส่
ข้างนี้
ก็กินลงหมดแต่ก็
มาครับโอ้
อุ้ยตอนนี้
พาลงไปมัดไอ้ตัวนี่
ย เตรียมเตรียมผักลวกเลยนี่เดี๋ยวเขาจะค้ำครับ
เริ่มตีมัด
เขาอยู่กับเจ้า
เอาดูครับโอ้นี่แม่ นี่มะเขือพร้อม
มะเขือต้ม
เนี่ย
อื
มา
มถ้ามาเห็นบอก
เห็นไปถาเลยสามลูก
เอาแบบ
กินก็กินเขาจะแบบ
อืม เราจับหัวมันไหมฮะ
ครับ
เอาได้
เจ้าแม่อันคั่วใจอย่างมันออกเบิดนะครับ
เอา ดึงได้เจ้า
เก็ตเก็ตกับบ่มี
อืม
โอ้ยังสีงามไปเลย เหมือนแบบถอดออกเบิดทุกอย่างเลย
งามแล้ว กลางอนอน
อืมอี เขามีรสด่างไหมครับพี่ อืม แซ่บมาก ขอผักต่อเลยนะครับ จับไปผักต้ม อะไรอย่างมากมายมหาศาล
พรุ่งนี้ก็แจ้งแล้ว อะไรมากมาย